ฮัลโหล สวัสดีค่ะพัชร พล รามิตากิริยาพิจารณาไปไหนไปเที่ยวไหนพี่ไม่ได้ไปเที่ยวยายพี่ไปเที่ยวไหน วันนี้พี่มีไปประชุมนิดนึงนะคะ <coughs> อยู่กับ วันนี้สีสดใสมากเลยนะสีชมพูเนี่ย
สี summer สี
เป็นไง
summer
จะให้พี่ใส่แบบสีแบบแป่นๆแป่นๆมากเนี่ยคุณทะเลซ่า สวัสดีพี่ตินาสวยมากค่ะเช้าสดใสมากขอบคุณค่ะ พราวเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลิน โอ้ยหลินพี่เห็นที่ลำพูนเนี่ยเขามีอะไรนะ โจรปล้นร้านทองอ่ะไม่ใช่ของหลินใช่ไหมคุณเห็นด้วย <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ morning ครับ morning ทุกคนนะคะ นี่ก็ประมาณกี่โมงอะเอ๋
10 โมง
10 โมงแล้วใช่ไหม10 โมงแต่รถก็ยังติดมาก นะคะ พี่เอสดใสมากใช่ สวยมากสวยมากอ่ะก่อนอื่นนะคะตินาก็อยากจะต้องขอ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะทุกคนที่เพิ่งเกิดไปในเมื่อของอาทิตย์นี้นะคะก็ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆแล้วก็โอกาสดีๆ นะคะแล้วก็สำคัญที่สุดอย่างที่บอกว่าขอให้มีความสุขมาก
In 600 meters,
ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
keep right at the fork.
สมหวังทุกประการจ้ะ อวยพรครบแล้วนะคนที่เกิด เดือนนี้นะเพราะนี่มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว <coughs> ติดโควิดครับอ้าวกักตัวครับอย่าง นั้นพักผ่อนเยอะๆนะคะพี่โรดม
Keep right at the fork.
เออ
หายไวๆด้วยนะดื่มน้ำเยอะๆฮะ
เอาอ๋อเหรอ โรดม ติดคนเดียวหรือเปล่าหรือติด
สดใสมากสดใสมากพี่ตินายังร้องเพลงอยู่ไหมครับร้องค่ะ ยังร้องอยู่ค่ะ ทำไมไม่เห็นพี่ร้องเพลงเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็นแม่ค้าขายของแล้วเนี่ย <laughs> กิริยาตอนเป็นวัยรุ่นหนูชอบดูพี่มากเลยอ้าวแล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้หนูเป็นคุณ อะ คุณย่าคุณยายแล้วจริงเหรอ หนูเกิดพศ10ค่ะพี่ตินาพศ10ใช่ไหม
อ๋อ 10
อืม
โอ้ยยังอายุน้อย
อายุน้อย Morning ค่ะ Morning ค่ะ Morning ค่ะรักนะคะ3,000สวัสดีค่ะพี่ตินาชื่อปูนะคะสวัสดี <coughs> สวัสดีค่ะปู ไม่ใช่ค่ะพี่ร้าน
<laughs> หลินใช่ไหม
หลินปลอดภัยโอเคโอเคขอบคุณค่ะเพราะวันนั้นพี่เห็นข่าวพี่ตกใจเลยบอกที่ลำพูนด้วยแบบตายแล้ว น่ากลัวมากนะเดี๋ยวนี้ต้องระวังตัวต้อง security ดีๆเลยเนาะ
คิดถึงนะหลิน
เนี่ยพี่เอบอกคิดถึงนะหลิน เมื่อก่อนถามว่าร้อนไหมที่ว่าร้อนมาก <coughs> ทางเหนือร้อนมากเนี่ยโอ้เมื่อวานนี้แบบ
ร้อนโอ้โห เมื่อวานร้อนมากเมื่อวานนี้แบบว่ารู้สึกว่าแบบ อยู่ในเตาอบขนาดเปิดแอร์แล้วแบบเออ
ใช่ ค่าไฟนี่อุ้ย ของคุณค่าไฟขึ้นอ่ะ
ไม่
โอ้ของฉันขึ้น
ขึ้นนะขึ้นขึ้นขึ้นค่าไฟขึ้น
ของพี่นี่นะค่าไฟนี่นะจะอยู่ในประมาณเดือนละ <coughs> 5-6 พัน อันล่าสุดเนี่ย8,000อ่ะ
ขึ้นขึ้น
พี่ตินาสวยตลอดกับคุณค่ะ FC ขอนแก่นครับสวัสดีค่ะคุณอั๋นใช่ไหม ยังสวยเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ สวยมาก วันนี้ปากสีเข้มนิดนึง ไปประชุมก็ต้องมีสีสันเล็กน้อย มาลูกชายกับแฟนก็ ติดครับ พี่เอ๋เอา
เออ
ตายแล้วขอให้ทุกคนหายไวๆก็ใช่
ไม่แต่ถ้าเป็นทั้งบ้านก็ดีนะคะเป็นทั้งบ้านก็จะได้จบนะจะได้แบบว่าไม่ต้องแยกกัน
จะได้จบเพราะ ใช่เพราะถ้าเป็นคนเดียวเราก็ต้องกักอยู่คนเดียวใช่ไหมเหมือนตอนที่เราเป็นอย่างเงี้ย พี่เอก็ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่บ้านพี่เพราะฉะนั้นบ้านทั้งหลังเป็นของเรามันจะไม่รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรมันไม่รู้สึกเหมือน ถูกกักตัวเท่าไหร่อะไรก็เหมือนอยู่บ้านแหละ
ใช
แต่ว่าด้วยความที่
่
คนคนนี้เป็นชีพจรลงเท้าตลอดเวลาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ของพี่ no problem พี่ชอบอยู่บ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับตอนที่อยู่บ้านแหละ
อาการไม่หนักใช่ไหมคะ
นะคะ หวังว่าใช่เป็นไข้หรือเปล่า นะคะก็หวังว่า ทุกคนจะอาการ ไม่หนัก นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็พักผ่อนกันเยอะๆหายไวๆนะคะ <coughs> จะไม่รักก็ไม่บอก หลอกให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง ได้แต่คิดว่าคนกันเอง ไม่มีทางที่จะข่มเหงจิตใจ รอชมคอนเสิร์ตใหญ่นะครับค่ะขอบคุณมากค่ะ สิ้นปีนะ มีใครดูรายการThe Page เอ้ย
ไม่ใช่สิ้นปีปลายปลายปี
ออกปลายปี The Rainbow List แล้วยัง ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่คนสวย
เมื่อวานที่นาไปวางยาเองเองไม่นอนเลย
ยาอะไร
ไปวางยา
หืม อ๋อเหรอดูใช่ไหม ตอนนี้แล้วมั้ยพี่ดูในNetflix นะ พี่ดูเรื่องManifest พี่ เชื่อไหมว่าพี่ไม่ได้ดูซีรีส์แบบฝรั่งนานมากแล้ว เพราะว่าจะดูแต่ซีรีส์เกาหลี แล้วก็เมื่อ2 วันเนี่ย พี่ก็แบบว่าจะมีเรื่องหนึ่งที่อยู่ใน list ของพี่เนี่ย Manifest ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินอะไรเงี้ย
อย่าเล่านะเดี๋ยว
ไอ้ไม่เล่า แล้วก็ โอ้โห มันมากพี่ดูแบบ วันแรกอ่ะ พี่ดูจบซีซั่น1อ่ะ อันนี้พี่วันนี้พี่ดูซีซั่น2อยู่ สนุกมากคุณอ๋อเราก็ดูดึกเลยใช่ไหม สนุกใช่ไหมคุณต้องดูมันมากทุกตอนเลยแบบว่าเฮ้ย เปลี่ยนบรรยากาศเป็นบรรยากาศหน่อย เพราะตอนนี้ถ้าดูแบบถามว่าซีรีส์พี่ดูอะไรเนี่ย พี่ดูเรื่อง Tomorrow พี่ดูเรื่อง อะไรนะ Tomorrow กับเรื่องอะไรนะ Shooting Star แบบ น่าจะใช่เรื่องอยู่ในวิว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอยู่ในวิว อะไรจุงกิเล่นอะไรอ่ะ เออ
วันนี้เอจะไปดู The Crown Cloud เอให้จบ
อะไรนะ
วันนี้เอจะดู
อ๋อ
The Crown
พี่เอกเขาดู The Crown Clown ดูตั้งนานแล้วล่ะ ยังไม่จบ แต่เขาบอกเขาจะดูให้จบ เนี่ยแต่สนุกเรื่องนี้ก็สนุกมาก คิดถึงนะคะ พี่ตินากับพี่เอ๋ขอบคุณค่ะ ดูแลตัวเองนะ
ใครคิดถึงคะ
คุณพี่โรดม
อ๋อ โอเค คิดถึงค่ะ
สวัสดีครับพี่ตินา สวัสดีค่ะ ชื่อบาสใช่ปะ ไปไหนคะ ไปประชุม
ไปทำงาน
ไปทำงาน ขอบคุณค่ะคำอวยพร คุณวิมลเนี่ย มาแล้ว <coughs> ตอนนี้หนู ชอบฟังพ
In 3 kilometers, take the exit on the left.
ี่ ตอนนี้หนูก็ ชอบฟังพี่วันที่31พฤษภาคมนี้วันเกิดหนูแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า Happy Birthday นะคะ คุณกิริยา พี่ตินาเป็นฝรั่งหรือครับ หน้าคล้ายๆฝรั่ง พี่เป็น ลูกครึ่งค่ะ
หลายชาติผสมกัน
หลายชาติมาก พี่เป็นคน แม่พี่เป็นฝรั่งเศส คุณพ่อเป็นฟิลิปปินส์แต่ระหว่างฝรั่งเศสกับฟิลิปปินส์มันก็มีเชื้อชาติอื่นเข้ามาแทรก หลายอย่างเยอะมาก นะคะ ไม่มี ไทยเลยใช่ไหม
อืม
เราไม่มีไทยเลย แต่ว่าใจของเราเป็นไทยค่ะ
อ๋อใช่
เกิดเมืองไทย รักเมืองไทย
หัวใจเป็นไทย
ฮะ
<laughs> หัวใจเป็นไทย
หัวใจเป็นไทย แต่อาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะ
In 800 meters, take the exit on the left.
พี่ตินาโอเคตอบแล้ว สวัสดีค่ะพี่ตินา ชื่อปูอ้าวปูเมื่อกี้รอบสองอันเนี้ย สวยจ้าพี่จ๋า อ่ะจำไม่ได้ไอ้นะ สวยจ้า พี่จำไม่ได้เลย ไม่จำพี่ไม่ได้เหรอ รักพี่ตินาตั้งแต่โปรโมทนินจาโอ้ขอบคุณมาก
Take the exit on the left.
พี่ตินายังสวยเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ หน้าร้อนหรือหน้ารักคะเนี่ย ก็ทั้งสองอย่างจ้ะ
In 600 meters,
สวัสดีครับ
keep right at the fork.
ฮัลโหล sis อาตูเป็นยังไงบ้างจ๊ะ โรมินาบิโอ รักพี่ ขอบคุณนะคะ ชอบมาก
ก็ชอบมาก
Keep right at the fork.
โอ้โห รักและคิดถึงครับ มองไม่เห็นแล้วเนี่ย <coughs> คิดถึงสวัสดีไปไหนกันคะ คุณตินาคุณเอ๋ วันนี้มีงานมีประชุมเล็กน้อยค่ะ คือตอนนี้ตินากับเอ๋กำลัง
มีโปรเจกต์ มีโปรเจกต์
ใช่ เรากำลังทำโปรเจกต์หนึ่งนะคะ
มีโปรเจกต์
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงนะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะทราบกันนะคะ ยังไงก็ต้อง ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ว่ายังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนด้วยละกัน โอ้คุณเลี้ยวนี่ฉันแบบว่าเองแบบว่า
ไม่ใช่ทางเลี้ยวมันเป็นแบบ
โอ้
<laughs>
ต้องเอนแบบอีกนิดนึงก็นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็น roller coaster
พี่เอก็สวยเช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมคุณไม่ไปฝั่งเนี้ย
ก็ชอบไปทางเนี้ย
ฉันว่ามันติดไฟแดงตรงนั้นคุณ คนขับคือใครคะพี่น้องสาวติ๊นาค่ะพี่เอค่ะพี่เอก็สวย เมื่อวานภูเก็ตฝนตกที่กรุงเทพก็ฝนตกเมื่อตอนเย็นนะ
มันตกน้อย ตกไม่สะใจ
จะมีคุยใน Clubhouse อีกไหมอยากให้คุยไหมล่ะก็ต้องบอกกับทางเพจนะว่า จะให้คุยเรื่องอะไร อยากให้คุยเรื่องอะไรเพจแอดมินก็ช่วยคิดๆ
In 400 meters,
ด้วยละกันเพราะว่าพี่ไม่อยากแบบเข้าไปแล้ว
turn left.
เงี้ยนึกออกไหม เดี๋ยวมันไม่หนุกอะยังไงช่วยหา topic ในการพูดคุยให้ติ๊นาด้วยละกันอยากคุยอยากรู้เรื่องอะไรอยากอะไรอย่างเงี้ย ทำไมตาฉันโบ๋เงี้ย ก็นี่แหละกลับบ้านฉันก็ดู
Turn left.
Manifest สักตอนหนึ่งเมื่อคืนนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๊นาสวยน่ารักพี่เอกคุยหน่อยไหมตอนนี้ไฟแดงอยู่ คุยหน่อยแล้ว เป็นไงบ้างตอนนี้ลูกชาย
ตอนนี้ลูกชายเหรอคะวันนี้วันๆก็ รับส่งคนนู้นคนนี้ค่ะ <laughs> ลูกชายแข่งว่ายน้ำ เหนื่อยมากหมายถึงว่าลูกเหนื่อยนะคะแม่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
แม่ก็เหนื่อยส่งรับส่ง พี่เอ๋ตอนนี้เนี่ยคือเขาก็จะ เป็นลักษณะว่าไปส่งลูกทุกเช้าตื่นกี่โมงนะ
ลูกก็ตื่นเร็วถ้าลูกไปตื่นเร็วมากเนี่ย
ตื่น
วันนั้น ถ้าตื่นเร็วมากแจนจะไปส่งเอไปส่งฟินิกซ์
อ๋อสองรอบเวลาไม่เหมือนกันคือส่งเร็วนี่คือกี่โมง
ตีห้า
พอการที่เขาบอกว่าตื่นต้องตื่นกี่โมงนะ
ตี 4:30ออกจากบ้านว่าตี 5
โอ้ ตี 4:30 ตื่น
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่วันนั้นเขาบอกฉันว่าตื่นตี 4:30
ใช่ใช่
แล้วก็เขาออกจากบ้านตีเท่าไหร่นะ
ตีห้า ตี
เขาว่ายน้ำตี 5:30ใช่ไหม
ตี 5:30ลงน้ำอะค่ะ
ว้า ถ้าไม่รักจริงๆเนี่ยคงตื่นไม่ได้นะมีความตั้งเอาการตั้งใจมาก
ตั้งใจมาก เป็นกำลังใจให้ลูกเอด้วยนะคะ
ใช่
แข่งก็ค่อยๆค่อยๆเขาก็จริงจังกับการว่ายน้ำ จริงจังกับการว่ายน้ำก็เราก็สนับสนุนเนาะ
เมื่อวานนี้คุยเมื่อวานโทรพอดีเมื่อวานที่เนี่ยก็ไปงานวันเกิดของ ลูกเพื่อนนะคะก็ โทรคุยกับเขาบอกว่า เป็นยังไงเหนื่อยไหมโหยก็เหนื่อยมากตอนนี้ออก้าเดี๋ยวออก้ากลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวออก้าจะนอนละ เขาก็น่าจะนอนประมาณเนี้ย2 ทุ่มมั้งใช่ไหม
ทุ่มครึ่งปิดไฟแล้วอาจารย์
อ๋อเหรอ
อ่า
ทุ่มครึ่งนอนแล้วว่า จากเด็กที่ไม่ก่อนไม่ยอมนอนอ่ะใช่ไหมเมื่อก่อนนี้แบบยื้อจะเล่นแบบไม่ยอมนอนอ่ะจุกจะนอนนี่แบบว่า
เล่นไงเล่น หมดแล้ว
5 ทุ่มบางทีเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเราก็ว่าตลอดแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่โตนะเดี๋ยวไม่โตนะนอนดึกอะไรเงี้ย ตอนนี้เขากลับเป็นแบบว่า <coughs> มี discipline มีวินัยในแบบว่าด้วยตัวของเขาเองโดยการที่แบบว่า
เดี๋ยวว่าซ้อมเยอะด้วยแหละ
ซ้อมไม่ลังใช่ว่ายน้ำใช่ว่าเหนื่อยมาก
ใช่
เนาะ มันต้องใช้พลังงานมากๆแต่ก็ยังดีนะว่ายน้ำเป็นกีฬาที่มันไม่ร้อนมากเพราะมันอยู่ในน้ำแต่ว่าแค่ตัวดำนิดนึง
ใช่
จากที่ปกติออก้าก็จะเป็นเขาผิวสีเหมือนติ๊นานะออก้าเขาเป็นคนขาว ตอนนี้มาเปรียบเทียบใกล้ๆเนี่ยเป็น white chocolate กับ dark chocolate ละ ผิวดำละ
เขาจะเป็นสีน้ำผึ้งก็จะมีแดงแดงแทนแทน
ก็เลยต้องอยู่เลนนี้นะระวังเดี๋ยวคุณต้องเลี้ยว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ๊ะ <coughs> ก็เลยต้องให้คุณต้องให้เขากันแดดเยอะๆนะเดี๋ยวผิวเสียหมด
อืมกัน
โดยเฉพาะหน้าเนี่ย ตัวก็ต้องทาเขาทาตัวมันไม่ได้ทาฮะแต่หน้าฮะ ต้องทาตัวด้วยเดี๋ยวผิวเสีย
เด็กผู้ชายอ่ะ
นะ
ไม่ทาแต่เวลามันอยู่
แนะนำสิ กันแดดยี่ห้ออะไรแนะนำมาหน่อยสิ
เราต้องแนะนำเขา
<laughs>
ไม่แต่กันแดดมันต้องเติมตลอดไงแล้วเด็กผู้ชายบางทีเขาไม่เติม
จะมี ก็คุณใช้แบบสเปรย์ไงก็เดี๋ยวฉันเอาของฉันให้คุณก็ได้ไอ้ที่เป็นแบบสเปรย์ยี่ห้ออะไรอะซุป
เขาคงขึ้นจากน้ำมาสเปรย์ให้คุณนะเขาอยู่ในน้ำทีหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
วันนี้พี่ดูสดใส เพราะพี่ทาปากเข้มนิดหนึ่ง ชอบพี่ทาปากสีอะไร สีแดง สีส้ม
อีก2 นาทีหมด
สีชมพ
อีกู อีก2 นาที
อ่ะอีก2 นาทีถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เร็วมาก พี่กิม
นี่ก็เพลินสีแดงชมพูส้ม
คุยเพลินมาก โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ต้องเตรียมตัวลาก่อนแล้วก็จะถึงเลข2 นาทีเขาบอก นะ สวัสดีครับพี่ติ๊นา แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวว่างๆพี่จะมาคุยใหม่นะ แล้วก็ยังไงระหว่างที่เรายังไม่ได้คุยกันก็ คิดถึงกันบ้างแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ ATK อะไร กำลัง ATK รอบสุดท้ายของ <coughs> การกักตัว อ้าว นะ เบสอะไรเนี่ย ขอกำลังใจนิดนึง อะไรกักตัวรอบสุดท้าย เพิ่งไปรับปริญญามานี่อะไรเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าจะครบวันแล้วจะครบ10 วันหรือครบ7 วัน
เขาเพิ่งไปรับปริญญาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ก็คงรับเสร็จแล้วเป็นเปล่า
รับเสร็จแล้วเป็นเลยเหรอ อะไรนะ ยัง เป็นกำลังใจให้จ้า ขอให้หายไวๆนะ กราบกราบ จะถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
โอเค โอเค เอ๋ขับรถเก่ง ใช่ค่ะ
In 200 meters,
ชอบขับรถ
turn left.
ใช่
Good morning. You're always beautiful. Love always. Thank you. โอเค อยากให้อย่างเงี้ยสีชุดพี่เอ๋กินขาด ใช่ค่ะ วันนี้กินขาดค่ะ โอเค พี่ถึงแล้วนะ ยังไงเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่จะมาไลฟ์อีกนะ ใช่ รถติดมาก ยังไม่ถึงที่ทำงานเลย ดี แอน
Turn left, then, your destination will be on the left.
โอเค
ถึงแล้ว
เราถึงเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข วันนี้วันศุกร์ด้วย วันสุดท้ายก็ตั้งใจทำงานกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พักละ2 วัน นะคะ ก็เดี๋ยวดูเสาร์อาทิตย์นี้เผื่อถ้าจะมีการคุยหรือว่ามีการอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ Have a good day ทุกคนนะคะ Love you อาเอ Bye bye.
บาย